โรงเรียนบ้านดอนยานาง จัดการศึกษาโดยมุ่งเน้นพัฒนานักเรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ขับเคลื่อนนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลสู่การเรียนรู้อย่างยั่งยืน ด้านกายภาพดี องค์ประกอบที่ 1 ภูมิทัศน์ภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านดอนยานาง มีลักษณะภูมิทัศน์ที่ดี มีความร่มรื่นสวยงาม สะอาด เป็นระเบียบ ถูกสุขลักษณะ โดยมีรั้วรอบบริเวณโรงเรียน มีการตกแต่งสภาพแวดล้อมให้สะอาด เป็นระเบียบ แข็งแรง มั่นคง และปลอดภัย มีป้ายชื่อโรงเรียนบริเวณประตูทางเข้า หรือจุดต้อนรับ ตามถนนและทางเดินภายในบริเวณโรงเรียนสะอาด ปลอดภัย สวยงาม มีป้ายบอกทิศทาง แผนผังอาคารเรียน และป้ายประชาสัมพันธ์ที่ชัดเจน มีสวนหย่อม กระถางต้นไม้ และแปลงดอกไม้ประดับภายในบริเวณโรงเรียนเป็นสัดส่วน เสาธงมีความมั่นคง และผืนธงมีความเหมาะสม มีสนามกีฬาและสนามเด็กเล่น เป็นระเบียบและเป็นสัดส่วน บริเวณภายในโดยรอบโรงเรียนมีต้นไม้ยืนต้นเป็นระเบียบ ร่มรื่นสวยงาม มีที่จอดรถเป็นระเบียบเป็นสัดส่วน อาคารเรียนสะอาด อาคารโรงอาหารและห้องสมุดสะอาด เป็นระเบียบสวยงาม ห้องน้ำไม่ส่งกลิ่นเหม็น เป็นสัดส่วนและเพียงพอ สภาพแวดล้อมภายในห้องเรียน โรงเรียนบ้านดอนยานาง มีสภาพแวดล้อมในห้องเรียนที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีความสะอาด สวยงาม เป็นระเบียบ โต๊ะ เก้าอี้ มีสภาพที่ดี ห้องเรียนมีมุมประสบการณ์ หรือมุมความรู้ มีป้ายนิเทศที่ทันสมัย ทันเหตุการณ์ มีสื่อเทคโนโลยีอุปกรณ์เพียงพอ เหมาะสมต่อการจัดการเรียนการสอน ด้านกายภาพดี องค์ประกอบที่ 2 แหล่งเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน โรงเรียนบ้านดอนยานาง มีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ซึ่งถือได้ว่าเป็นศูนย์รวมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่ช่วยส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนใฝ่รู้ ใฝ่เรียน แสวงหาความรู้ และเรียนรู้ด้วยตนเองตามความถนัดและความสนใจ มีห้องต่างๆ ที่จัดหมวดหมู่ชัดเจน โรงเรียนให้ความสำคัญในเรื่องของแหล่งการสร้างเสริมความรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อเป้าหมายที่ว่า เก่ง ดี มีความสุข นำไปสู่โรงเรียนกายภาพดี มีคุณภาพสูง แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน 1. ห้องสมุด 2. ห้องวิทยาศาสตร์ 3. ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ 4. ห้องเสียงตามสาย 5. ลานกิจกรรม 6. สวนพฤกษศาสตร์สวนหย่อม 7. สวนสมุนไพร แปลงพืช แปลงผัก และ 8. แหล่งเรียนรู้เสริมประสบการณ์ภาคปฏิบัติ แหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียน โรงเรียนบ้านดอนยานาง มีแหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเขตชุมชน หรือเขตบริการของโรงเรียน หรือบริเวณอื่น ๆ ภายนอกโรงเรียน ที่เป็นสถานที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนใฝ่รู้ใฝ่เรียน และเปิดโลกทัศน์ เปิดประสบการณ์ใหม่ ๆ มุมมองใหม่ ๆ ให้ผู้เรียนรู้จักมองโลกในแง่ดี และรู้จักช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งแหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียนได้แก่ 1. กลุ่มจักสานถักทอ 2. กลุ่มปลูกเห็ดลม 3. วัดอุดมพัฒนาราม 4. ค่ายลูกเสือชั่วคราว 5. สวนน้ำภูฟ้ารีสอร์ทในโครงการว่ายน้ำเพื่อชีวิต และ 6. แหล่งเรียนรู้ทัศนศึกษา จังหวัดหนองคายและจังหวัดเลย นอกจากนี้โรงเรียนบ้านดอนยานางยังมีทะเบียนแหล่งเรียนรู้ชุมชน และมีทะเบียนภูมิปัญญาในท้องถิ่น และสถิติการเข้ารับบริการแหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียน และมีการประชาสัมพันธ์การใช้แหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นอีกด้วย องค์ประกอบที่ 3 ด้านความปลอดภัย โรงเรียนบ้านดอนยานางมีการดำเนินงานตามมาตรการ หรือกิจกรรมที่มุ่งเพื่อสร้างความปลอดภัยทางร่างกายและจิตใจให้แก่ผู้เรียน ปกป้อง คุ้มครองผู้เรียนจากอันตรายต่างๆ ทั้งในด้านการป้องกันปัจจัยเสี่ยง ทั้งในและนอกสถานศึกษา และแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุ การป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติภัย โดยโรงเรียนได้มีแผนความปลอดภัย แผนเผชิญเหตุ มีคู่มือมาตรการความปลอดภัย ด้านกายภาพดี โรงเรียนได้จัดกิจกรรมว่ายน้ำเพื่อชีวิต เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการว่ายน้ำและสามารถช่วยเหลือเพื่อนจากการจมน้ำได้ จัดกิจกรรมไทยไอดี เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักความรู้และป้องกันตนเองจากมิจฉาชีพ โดยเจ้าหน้าที่จากอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู จัดกิจกรรมส่งเสริมการช่วยเหลือในด้านทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนเพื่อการศึกษา จัดกิจกรรมสภานักเรียนหัวใจสีขาวต้านภัยยาเสพติด และให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด รวมถึงการบอกวิธีป้องกันด้านต่างๆ ของยาเสพติดทุกชนิด ด้านคุณภาพสูง องค์ประกอบที่ 1 ด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีความรักต่อศาสนา โดยเข้าร่วมกิจกรรมทำบุญในวันมาฆบูชา และผู้เรียนมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน โดยการแสวงหาความรู้จากในห้องสมุดและสื่อต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ มีความประพฤติตามศีลธรรม วัฒนธรรม ประเพณีที่ดีในการเข้าร่วมกิจกรรมวันไหว้ครู และมีกิจกรรมน้องไหว้พี่ และไหว้ครูในตอนเช้าของกิจกรรมหน้าเสาธง องค์ประกอบที่ 2 ด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านดอนยานาง จัดอบรมเชิงปฏิบัติการจินตคณิตสู่ห้องเรียน ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อเรียนรู้การบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือเป็นสื่อกลาง และฝึกทักษะการคิดคำนวณ ก่อนเริ่มกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนจะต้องทำข้อสอบคณิตคิดเร็ว เพื่อพัฒนาการคิด การแก้ปัญหาของนักเรียน และเป็นการนำเข้าสู่บทเรียน เน้นให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติจริง เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพการคิด การแก้ปัญหา และการนำไปประยุกต์ใช้ เน้นให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติจริง เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพการคิด การแก้ปัญหา และการนำไปประยุกต์ใช้ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ขั้นสูงสุด 1. กิจกรรมร้อยมาลัยดอกไม้สด 2. การจัดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ โดยเข้าฐานการทดลองทางวิทยาศาสตร์ และทำชุดแฟนซีรีไซเคิลเพื่อส่งเข้าประกวด องค์ประกอบที่ 3 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านดอนยานาง มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการเรียนรู้ มีการวัดผลและประเมินผล และเทียบโอนผลการเรียน และวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีการศึกษา ประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาอื่น ส่งเสริมและสนับสนุนงานวิชาการแก่บุคคล ครอบครัว องค์กร หน่วยงาน และสถาบันการจัดการศึกษา การบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนบ้านดอนยานาง มีการจัดทำและเสนองบประมาณ การวิเคราะห์และพัฒนานโยบายทางการศึกษา จัดทำแผนกลยุทธ์ หรือแผนพัฒนาการศึกษา มีการจัดสรรงบประมาณการเบิกจ่าย การอนุมัติงบประมาณการโอนเงิน งบประมาณในสถานศึกษา มีการตรวจสอบ ติดตาม ประเมินผล รายงานผลการใช้และผลการดำเนินงาน โดยโรงเรียนได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2567 มีรายการขออนุมัติเบิกจ่ายงบประมาณประจำปี 2567 มีทะเบียนคุมที่เกี่ยวกับการเงินทุกอย่าง มีการระดมทรัพยากร การจัดหาทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา การบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านดอนยานาง มีการเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ทั้งด้านวินัย และการรักษาวินัย จัดทำคำสั่งมอบหมายงานให้บุคลากรปฏิบัติหน้าที่ที่เป็นระบบ และสามารถตรวจสอบได้ การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านดอนยานาง ดำเนินงานธุรการที่เป็นระบบ มีระเบียบ มีหนังสือคุมทะเบียนต่างๆ ซึ่งมีการดำเนินงานที่เป็นปัจจุบัน รวมไปถึงการรายงานเอกสารทางราชการผ่านระบบ Smart Office และมีการจัดระบบระเบียบของเอกสารทางราชการ เพื่อความสะดวกต่อการค้นหาและส่งต่อ มีการจัดระบบงานเทคโนโลยีสารสนเทศที่เป็นระเบียบ มีทะเบียนคุม หนังสือทางราชการต่างๆ และมีผู้ดูแลระบบ รายงานผลที่จำเป็นต่อผู้เรียนกับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอย่างต่อเนื่อง และเป็นปัจจุบัน มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอน หรือกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ และยังมีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการรับสมัครนักเรียนประจำปี และวันเปิดปิดภาคเรียน ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นต่อตัวผู้ปกครองและนักเรียนที่จะส่งบุตรหลานมาโรงเรียน และกิจกรรมอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย มีการประสานงานกับหน่วยงานอื่น หรือองค์กรภายนอก เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ และเพื่อเป็นการเปิดโลกทัศน์ และเป็นการหาประสบการณ์ใหม่ๆ ของผู้เรียน